ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าวันนี้ทุกคนมีการอัปเดตไปนะครับมีแพ็คนักเตะเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้งแพ็คนักเตะใหม่ทุกคนแล้วก็แพ็คนักเตะของรูปแบบใหม่ที่ กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้นี่นะครับก็คือเป็นการ์ดรูปแบบใหม่ทุกคนชื่อการ์ดว่า Showtime อะไรประมาณนี้ทุกคนก็นำทัพโดยเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนนี้ทุกคน มีมาทั้งหมด 3 คนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดย เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เป็นคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคนต่อมาเป็นแฮร์รี่เคนครับทุกคนกองหน้าตัวเป้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์ผมแล้วก็ปิดท้ายด้วย V.Osimhen นะทุกคนกองหน้าตัวเป้าของนาโปลีนะครับก็มีมาทั้งหมด 3 คนเลยด้วยกันทุกคนมาแทนที่แพ็คของตำนานหรือว่ามาแทนที่แพ็คของการ์ด epic อะไรประมาณนี้นะครับก็ มาในรูปแบบเดียวกันกับการ์ด epic เลยทุกคนก็คือมีทั้งหมด 3 คน 3 การ์ดพิเศษในแพ็คทั้งหมดแล้วก็ ที่เหลือจะเป็นการ์ด standard ทั้งหมด 150 คนเลยด้วยกันนะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมก็ มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็อัพยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังสูงที่สุดและก็โหดที่สุดก็มาทำการรับชมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่คนแรกเป็นคนในส่วนของ Erling Braut Haaland ทุกคนก็ตันอยู่ที่ 100 เลยด้วยกันนะครับก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยทุกคน ก็จะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนแล้วก็เหลือแต้มให้อัพสไตล์1แต้มด้วยกันนะครับสำหรับ Erling Braut Haaland ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับ คนต่อมาเป็นแฮร์รี่เคนทุกคนตัน 100 เลยเช่นกันนะทุกคน ก็มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นกันนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 100 ทุกคนแล้วก็เหลือแต้มให้อัพสไตล์1แต้มนะครับ ปิดท้ายด้วยในส่วนของ V.Osimhen ครับทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยเช่นกันนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 เลยทุกคนก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังสูงสุดตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนตันอยู่ที่ 98 แล้วก็เหลือแต้มให้อัพสไตล์1แต้มนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าในส่วนของแฮร์รี่เคนทุกคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเลเวล1อยู่ที่ 86ครับทุกคนเมื่ออัพจนตันและก็รวม boost ทุกคนอยู่ที่ 100 เลยด้วยกันนะครับต่อมาเป็นในส่วนของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ครับทุกคนก็เลเวล1อยู่ที่ 87 นะครับและเมื่ออัพจนตันรวม boost ทุกคนอยู่ที่ 100 เลยเช่นกันนะครับสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปิดท้ายด้วยส่วนของ V.Osimhen ครับทุกคนเลเวล1อยู่ที่ 84 นะครับแล้วก็เมื่ออัพจนตันรวม boost ทุกคนจะอยู่ที่ 98 เลยด้วยกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคนหรือว่าเปิดได้ใครกันแล้วบ้างแล้วก็หมดไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.